อัญมณีแจ้งมาที่10,000นะครับ ทีมงานของ บิวตี้นะครับถ้า โอเคไม่มีครับ รับคืนครับ
ง่าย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 ซะเหลือเกิน แดง อันนั้นมันบางอีนี่มันหนาตัวเนี่ยมันขาใส่กันไหมแม่ แม่นสูงเนาะเอามาสั่งใส่กันเพียงน่ะ
แล้วครับบนเวทีเป็นมวยหญิงนะครับ
อีนี่ก็ต้องมาชี้
แดงนี้ก็คืออัญมณี ศิษย์หม้อน้ำนะครับนี่ดีกรีถือว่าไม่ธรรมดาครับ แชมป์เวทีมวยเทศบาลการแสนชัยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำนะครับโดยมี ช่างถานะครับนี่มีครูหนุ่ยครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ แล้วก็มีท่านธนวัฒน์อภัยศิลาให้การสนับสนุน ทีมงานครูอภิชาติรัศมีส่วนน้ำเงินดีบิวตี้แก่นนรสิงห์มวยไทยอู่ลายนี่ไม่ต้องห่วงนะ ถือว่าเป็น ประเภทสวยสังหารจากอีสานตอนบนนะครับนี่ทีมงานแก่นนรสิงห์มวยไทย วันนี้ก็มากันเยอะนะครับ
กล้า แตกสามหมอ
ไม่ได้เจอกัน ตั้งหลายปีเนาะหลายปี จำได้ปีนั้นนี่ ก่อนที่จะเข้าสู่โควิดเจอกันที่101ครับรายการมวยของ หมวดไหมต่อพิทักษ์ชัยครับ เอาคู่นี้ย้ำนะครับแดงอัญมณีน้ำเงินบิวตี้จบจากคู่นี้จะเป็นคู่มวยเด็กครับ ทางด้านของวันมงคลกับโตโน่สิทธิ์สนธยานะครับวันมงคลนายกแอดพายุจะเจอกับ โตโน่สิทธิ์สนธยานะครับ แล้วก็จะไปที่พรทิพย์ บ่อเทคโนหลวงปู่สวงกับนพรัตน์สิทธิ์หม้อน้ำ หลังจากนั้นไปเทพผลิต สิทธิ์นายกกิมบัวน้อยกับน้องเต้ปอปิยพล แทนเพชรสทบอลกันทรมกับเสือกันสอจิตประเสริฐ แล้วก็มาที่อินทรีเดชเพชรเสียงทองกับเพชรอลังการสิทธิพนมทองต่อด้วยซุปเปอร์ไนท์สิทธิ์ครูอินกับนาราวิทย์เพชร แผงผวย ก็พอผ่านนะครับ พอผ่านอากาศหนาวเนี่ยแหละมัน
เอาลาลามันหนาวอีลาอีลามันหนาว
หนาวแล้วก็เครียดเลย
ถ้ามันแพ้มามันจะอายคนเดียวอายโดนปัน นี่จะมีแดด มันหนาวมันหนาวเสียเงินแล้วมันผ่านไปหมดนั่นละ ว่า เสียเงินแล้วมันผ่านไปหมดนั่นละ กินไปหลายอันแล้วนะแล้วว่านะ
นี่ครับ ไหว้ครูเพื่อที่จะให้มันคลายหนาวครับ ช่วงที่ทำพิธีนี่ โอ้โห ยังกะทรงเจ้าครับ อัญมณี
จะใส่วันที่1ค่ะ วันนี้จะ หนาวลูกมันหนาวมันหนาว
วันนี้นี่นะเอาไปลงสะเก็ดข่าวฝากโปรโมเตอร์ครูอภิชาติครับมีไหมใครมีภาพ เอาไปลงสะเก็ดข่าว มัน ถือว่าเป็นพิธีเปิดที่ <laughs> ครับ
ไปงามก่อน
มาดูครับทางฝั่งแดงมีเจ้าสำนักครับ ท่านธนวัฒน์นะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็ เจ้าของสีเสื้อนะครับ วันที่ 12 มกราคมครับ เชิญชวนนะครับไป ลุ้นรางวัล ชมมวยดีมวยฟรีที่สำนักงานเทศบาลตำบลพายุนะครับ โต๊ะอาหารจะเปิดตั้งแต่ 17 นาฬิกาครับน้องๆนักมวยนี่ทานฟรี คนที่ เดินทางไปกับนักมวยก็ฟรีครับ
มีหมดเลยนะครับแล้วมีดนตรีให้ฟังด้วย
อ๋อมีดนตรีด้วย
ไปแต่วันๆนะฮะ
ครับ
ก่อนที่มวยจะชกก็มีดนตรีให้ชมด้วยครับ
ครับมาดูยกแรกครับแดง อัญมณีครับดีกรีแชมป์เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยครับ น้ำเงินนี่มาไกลครับจากอุดร ถ้าอยู่ศรีสะเกษเดี๋ยวผมจะบอกทางลัดนะครับเข้าเมืองอุบล ออกอำนาจโน่นละไปมุกดาหารไปแยกบันต้องนะครับ แล้วก็มาที่สกลครับ นี่เข้าเมืองอุดรครับ ทางลัด ถ้าอุดรมาขอนแก่นมาโคราชนี่จะอ้อมครับมาไกลหน่อย ยกแรกครับ อาจารย์สมศักดิ์พิมพ์นนท์ครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที
มาตีกันละมันหนาว
ได้สูงครับ บิวตี้
มันได้เหี้ยออก
แก่นนรสิงห์มวยไทย จบคู่นี้ก็จะเป็นพรทิพย์กับนพรัตน์เลยนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยเทพฤทธิ์กับน้องเต้
ไปแห้งแต่เท่าพ่อ
แผนเพชร เสือกับตัน
พ่อแม่มัน
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ
เจ้าขึ้นต่ำแห้ง แม่แดงพะนะว่า ไปน้ำพระไหล
มนสวรรค์โชคดีนะครับ
เอาตีทำไมชัว
อินทรีเหล็กเพชรอลังการซุปเปอร์ไนท์นาราวิทย์ครับเอาตามนี้เลยนะครับตามที่ชัดขาแจ้งนะครับ บนเวทียกแรกครับ ช่วงนี้นี่ ยังตึงครับเส้นยังตึงอยู่นะครับอากาศหนาว ต้องวอร์มอีกสัก ยกหนึ่งครับเชิญอาจารย์สุกันครับ
ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับวันที่ 12 มกราคมนะครับก็มี มวยที่ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับที่เทศบาลตำบลมุ นะครับ หางบัตรจับรางวัลนะครับ เรา ปรับโบกันนะครับ100 บาท ให้หางบัตร1ใบชิงรางวัล นะครับ เรา
จะมีตู้เย็น
จับรางวัล
ตู้เย็น
มีตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์จักรยาน
มี ครับ
โอ้เป็นร้อยรางวัลครับมอบให้
เห็นได้ข่าวว่าคุณครูอภิชาติจะมีทีวี จอแบนขนาด14 นิ้วมา
ครับ
เป็นรางวัลอีกหนึ่งรางวัล
สุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ
เอ๊ะทำไม
12 มกราคมครับ
ยี่ห้อครูอภิชาติทำไมเอาจอน้อยแท้14 นิ้วมันน้อยเนาะ มันน่าจะ18 นิ้วเนาะ
ครับ
มาดูยกสองนะครับ มาดู ยกสองนะครับ แดงอัญมณีครับบิวตี้โอ้ซ้ายวันนี้5 ยกนะ5 ยกนะครับ วันนี้ได้ดู ของดีเลยครับ แดงนี่ก็ดีกรีแชมป์นะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็โอ้ไม่ธรรมดาครับทางอีสานตอนเหนือนี่ อีสานตอนบนนี่หาคู่ชกก็ลำบากครับ ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของอีสานตอนบนเลยครับ ทางด้านของบิวตี้ครับ วันนี้มาเจอแชมป์ของเวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยครับ ยกสองครับ เหมือนจะเริ่มหายสั่นนะครับ เริ่มขยับครับ อ้าวนี่ครับพยายามต่อย 1-2 ครับ ดูแก สูงยาวดีเหลือเกินครับคล้ายๆกับ หุ่นนี่คล้ายๆกับสมรัศมีครับ ขยับเอา 1-2 ครับอัญมณี วันนี้เรามีคู่มวยหญิงให้ได้ชมหลายคู่เลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานป๋าพรหมินครับทีมงานเสเดชขุขัน โอ้ซ้าย ดูสั้นกว่าครับอัญมณีเอาหมดยกที่สองครับคู่ต่อไปให้ พรทิพย์กับนพรัตน์นะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอพายุนะครับท่าน ประวิตรมัตตวานนะครับท่านก็ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการชกมวยในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ ขอบคุณ พี่น้องครับทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นมวยการกุศลนะครับ มวยการกุศลที่จะ หาทุนซื้อ
ครับ รถรับส่งนักเรียนนะครับ
รถรับส่งนักเรียน
ทราบข่าวว่าท่านผอ.บอกว่าอยากได้รถบัสครับ
ครับ
อยากได้รถบัสมันจะได้บรรจุนักเรียนได้เยอะหน่อย
ครับผม ก็ จะเป็นไปได้ก็ต้อง ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องของพวกเราทุกท่านนะครับทุก
ครับเป็นรถบัสขนาดกลางนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ผอ.นี่โอ้ ก็ ต้องดูแล้วครับยังเหลือกิจกรรม ช่วงส่งท้ายปีเก่าอีกชุดหนึ่งเนาะ
ครับผม
มาดูยกที่3นะครับ การสมศักดิ์ถึงนนท์ครับ ทำหน้าที่ มาดูแดงครับอัญมณีครับน้ำเงินบิวตี้ครับ แต่นรสิงห์มวยไทย แข้งขายาวดีเหลือเกินครับบิวตี้ ดูครับพลิกเหลี่ยมครับบิวตี้ วันนี้แฟนบัตรแฟนมวยเยอะครับผู้กองเยอะ ทีมงานยักษ์ปลาสด ปลาสักบ้านไผ่ ทีมงานคุณภาพทีมงานเสียนเดินสายครับ ก็จะไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งวันที่3นะครับโรงงานทำบัตร จัดใหญ่ครับ มาดูยก3เลยครับ โชคดีกับมนต์สวรรค์มาดูตัวที่หลังประชาสัมพันธ์ครับโชคดีกับมนต์สวรรค์ครับ มาแล้วครับยกสามอัญมณี พยายามครับเขย่าครับบิวตี้ ภาษามวยก็บอกว่าเขย่าเขย่าให้มันเข้าทรงครับ แล้วก็ค่อยจิ้มค่อยๆแทงครับ โอ้โหเอา ดูครับแข้งครับแข้งเอา โอ้เอาเลยครับ ยกสามนะครับ ชวนทะเลาะกันครับอัญมณี
ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับวันที่ 12 มกราคมนะครับ เราจะชมเวทีกันที่เทศบาลตำบลพยุ ในช่วงหัวค่ำเรามีโรตีและอาหารเครื่องดื่มให้ท่าน ได้ร่วมรับประทานกันครับที่ เทศบาลตำบลพยุ นะครับให้ท่านได้ชม ดนตรีก่อนที่จะชมมวยชมดนตรีก่อนครับในช่วงหัวค่ำนะครับ แล้วก็ เราจะ มีรางวัลนะครับสำหรับพี่น้องที่จะไปชมมวยในวันที่ 12 มกราคมที่เทศบาลตำบลพยุรางวัลใหญ่ครับเพียงท่าน โบ100 บาทได้หาบัตร1 ใบครับ แล้วก็จะชิงรางวัลนะครับ รางวัล มากมายนะครับที่จะมอบให้กับท่านรับชมในวันที่ 12 มกราคมครับ
โชคดีครับมาดูตัวด้วยครับโชคดีครับด่วนเลยครับ มาดูยกที่สี่ครับ คู่นี้นี่ต้องดูเกมยาวๆครับ ถือว่าเป็นประเภท เก่งทั้งคู่เลยครับ มาดูครับ คู่นี้จบยังไงครับ แดงอัญมณีนะครับน้ำเงินบิวตี้ครับ โอ้ยคู่มวยคุณภาพครับ ศรีสะเกษแดงน้ำมณีอุดรครับ ดูครับบรรยากาศนี่เริ่มจะไปแหม่แล้วครับ หมดยกที่สี่ครับ พรทิพย์กับนพรัตน์เตรียมเลยนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับ คุณหวันอภัยศิลา เลขาสส ดร.วิไลฉัตร ขอบคุณ นายกประยูรเปียฐานครับนายกเทศมนตรีตำบลไผ่ใหญ่ ขอบคุณท่าน สมศักดิ์ธรรมวัฒน์ครับนายก องค์การบริหารส่วนตำบลตำแย ขอบคุณท่านสมคิดวิภาธรครับนายกอบต.พะเยะ
ยกสุดท้ายครับ แลกกันเลยครับ แลกกันเลยครับ ยกสุดท้ายครับ
โดนเตะเลยเตะดิ
แดงนี้อัญมณีครับทีมงานค้าขาทีมงานคุณหนุ่ยครับ ส่วนน้ำเงินนี่มีจอมลีลาครับนี่ ศิลปะไทยจ็อกกี้ยิมครับ มาลุ้นครับ นี่ถือว่าอดีตดาวดังเลยครับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม ฉายาจอมลีลาครับ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในทีมงาน แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอผลครับนี่ครับคุณหนุ่ยครับอลงกรณ์ น้ำเงินนี่มี จอมลีลาครับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม กรรมการสมศักดิ์ สู่พิธีมุมแดงนะครับทางด้านของ อัญมณี